ป้ายวัดสวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 18 มีนาคม
โอ้ย
2567 68 ขอโทษครับ 2568 วันนี้พาน้องปลายฟ้า มาให้อาหารน้องผักบุ้งกับน้องแกงส้ม รอก่อนค่ะรอก่อนค่ะลูกรอก่อนค่ะ ป้าย
พ่อมันรีบเกิน มันรีบมันรีบ
ป้าย ไม่รีบหรอกเอาตั้งลองเอานั่งลอง เอาเรียกน้องมากินเร็ว ผักบุ้งมาเร็วผักบุ้งมาเร็ว
บุ้งอา แกงส้ม
ป้อนแกงส้มสิ
เก่งมากน้ำลาย อยากกินเองซะเลย
ให้ผักบุ้งบ้างให้ผักบุ้งบ้าง บอกเพื่อนๆที่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้มาป้อนอาหารน้องผักบุ้งกับแกงส้ม
นู่นๆผักบุ้งรออยู่หนูเรียกผักบุ้งมาก่อน
โอ้ยตกใจหมด
มาเรียกมาเรียกมาเอาป้อนผักบุ้งหน่อยค่ะ อย่าหันหน้ามาอย่าหันหลังให้พ่อสิหันหน้าไปทางโน้นถูกแล้วค่ะ มาเรียกผักบุ้งมาค่ะ
นี่จะจุ๊บ
ให้จุ๊บหน่อยให้จุ๊บหน่อยคิดถึง เรียกเอาอาหารให้ผักบุ้งสิป้อนผักบุ้งหน่อย ป้อนสิลูกป้อนตั้งลองตั้งลองค่ะ ไม่ป้อนเหรอลูก ป้อนสิ
มันยังกลัวอยู่ห้ามอยู่ใกล้ไง
ป้อนผักบุ้งป้อนผักบุ้ง
เย่
อีกชิ้นหนึ่ง เอาป้อนเขาก่อนเขาไม่ให้จับผักบุ้งเขาไม่ให้จับค่ะ ป้อนเขาก่อนถ้าจับจับแกงส้มค่ะ
อุ้ยเลียมือ
จับแกงส้มนะป้อนแกงส้มหน่อย
ตอนมันหายมันก็ ลืมเราเลย
เหรอ
ตอนนั้นแกงส้มยังไม่หายก็ เริ่มจะ จำเราได้แล้ว
แกงส้มเป็นอะไรคะก่อนอ่ะ
หนีจากกรงแล้วก็ ลืมกันเลยไม่จับเลย
เหรอ อ๋อ ตอนนั้นยังไม่ยอมให้จับเลยใช่ไหมเอาน้องมายืนฝั่งโน้นสิคะไปยืนหันฝั่งโน้นแล้วหันหน้ามาทางพ่อไปยืนฝั่งโน้นสิลูกฝั่ง
ใช่
นั่นแหละแล้วหันหน้ามาทางนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นเนาะหน้าน้องปลายฟ้าด้วยไงคะ
มานี่
แกงส้มอิ่มแล้ว ป้อนป้อนสิลูกไม่ป้อนผักบุ้งด้วยล่ะ เดี๋ยวผักบุ้งก็เสียใจนะน้องไม่ป้อนผักบุ้งอ่ะป้อนอ่ะ อย่าทำให้เขาตกใจนะส่งให้เขาดีๆอย่าเพิ่งปล่อย
โอ้ยดมดาก
<laughs>
นั่งลง
เอาอาหารป้อนแกงส้มดูที่กินไหม
โอ้ยอย่าดมสิ
น้องต้องหันหน้าไปทางนี้สิอย่าหันตูดให้สิคะไปยืนฝั่งนู้นสิคะลูก ถามที่สบายกันดีไหมคิดถึงน้องไหมถามสิ แกงส้มไม่กินแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วเหรอ
ผักบุ้งกินเยอะๆได้โตไวๆ ป้อนผักบุ้งหน่อยกล้วยป้อนผักบุ้งหน่อย
โอ้ยอย่าดมแขนจักรจี
น่า สำหรับวันนี้บอกเพื่อนๆว่ายังไงก่อน แค่นี้ก่อนไหมหรือจะไปต่อไปให้อาหารเนื้อทรายต่อไหม ให้ไปให้อาหารเนื้อทรายคือชื่อพริกไทยกับคั่วกลิ้ง ใช่ไหม ป่ายบอกเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปให้อาหารพริกไทยกันต่อ
อีกตัวนึงมาหายไปไหนอ่ะ
ก็อยู่นู่นแหละเดี๋ยวเราไปให้อาหารพริกไทยกันต่อ
ไม่ตัวอันเก่าๆอ่ะที่ไม่ใช่คู่กิ้งอ่ะ
ไหน อ๋อตัวนั้นตายไปแล้วค่ะ พริกแกงใช่ไหม
ใช่
ตายไปแล้วค่ะเขาไม่สบาย โอเคเดี๋ยวบอกเพื่อนๆที่เดี๋ยวเราไปดูเนื้อทรายกัน คั่วกลิ้งกับ
เลย
พริกไทย จุ๊บจุ๊บเหรอจะจุ๊บจุ๊บเหรอเอาท่านนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูเนื้อทรายกันต่อค่ะ
มานะ
ไปให้อาหารเนื้อทรายกันต่อค่ะ
จะมา
อย่ามานะจะมาอ้อนพ่อยายพ่อหอมแล้วสิหอมน้องหอมเจ้ไปก่อนหอมเจ้ไปฟ้าไปก่อน
ขนมันเรียบ
นี่นะครับยุคปัจจุบันนี้เก้งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับแต่ ที่มีอยู่นี่คือได้มาจากการเพาะพันธุ์เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับเพื่อให้เด็กๆรุ่นหลังได้เห็นได้สัมผัสนะครับแบบที่เห็นอยู่นี่นะครับโดยสามารถจับตัวเป็นๆได้นะครับซึ่งสัตว์พวกนี้ น้อยคนที่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสนะครับเพราะเขาอยู่ในป่านะครับเก้งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับการที่จะเอามาเลี้ยงเนี่ยจะต้องได้มาจากการเพาะพันธุ์นะครับ
น้อยใจ เย้เย้กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
แล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
อ้าวกินละ
นะครับเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์นะครับให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นว่าคือเก้งหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเลยรู้จักอนุรักษ์
ตอนจะกลับก็มากิน
สัตว์ของไทย ในเมื่อรุ่นเราอนุรักษ์ให้เขาเห็นรุ่นหลังเขาก็ต้องอนุรักษ์ต่อไปนะครับเพราะต่อไปก็จะเป็นสัตว์ ที่ยัง
ไม่เอาละ
มีอยู่ให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้เห็นไปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู เนื้อทรายกันต่อเดี๋ยวแค่นี้ก่อนสำหรับเก้งนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนื้อทรายกันต่อ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมา
ไป โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูต่อเลย
วันหลังเดี๋ยว ไว้มาหา
ก่อนที่จะไปให้อาหารเนื้อทรายเราก็มาให้อาหารไก่พันไข่แล้วก็ไก่ต๊อกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆให้อาหารไก่ต๊อกกันก่อนเดี๋ยว ก่อนที่จะไปให้อาหารเนื้อทราย ให้อาหารไก่ก่อนนะครับ กินแล้วนี่นะครับ ทำสุกเล็กๆนะครับ กินอาหารกันแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็มีไข่ออกไข่แล้วนะครับ ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ นี่กำลังกินอาหาร เอาเปิดลูกเปิดให้เขาเข้าหน่อย เปิดก่อนข้าว